กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงแฟนช่อง YouTube ทุกท่านนะครับ ตอนนี้คุณก็อยู่กับผมในช่อง Neauf Neauf Channel นะครับ วันนี้ถ้าเห็นหน้ากันแบบนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยว่าผมจะมาทำอะไร วันนี้ผมจะมารีวิวครับ รีวิวเจ้านี่เลย ถุงมือ ยี่ห้อ Super Safe เป็นอีกแบรนด์ของคนไทยนะครับ ที่ผมจะนำมารีวิวนะครับ นี่แบรนด์ Super Safe นี่นะครับ นี่ แถมพวงกุญแจมาให้ด้วย ก็ไม่รู้ว่าคนอื่นเขารีวิวกันไปเท่าไหร่แล้ว เป็นตัวโมเดล modern ปี 2020 นะครับ แฮ่ ซื้อจากเจ้าของแบรนด์มาเลย แกะเลยครับ แกะดูโฟมกันเลยทีเดียวเชียว นี่น่าจะเป็นรุ่น 3 มั้ง ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะ แกะดูโฟมกันเลยทีเดียวเชียวมา โอ้โห แบบ roll finger นะครับ นิ้วกลมนิ้วกลม roll finger บอกเลยว่า ใช้ได้ นี่เป็นแบรนด์ ของคนไทยเลยนะ Super Safe คือ safe ทั้งฟุตบอล safe ทั้งทางในกระเป๋านะครับ ราคานี่อยู่ที่ 1,490 บาทรวมส่งนะของผมอะ ที่ผมได้มา คือราคามันพันกว่าบาท แล้วก็มีผู้รักษาประตูในลีกรองของไทยใช้เยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นลีก2ไทยลีก2นี้นี่ครับ นี่คือ ตัว body มันนะ นี่ ยาง ดูเห็นชัด นี่ดูยาง นี่โซนโช้คอย่างปกติคือแบบ แข็งเลย ดีครับ โซนโช้คถือว่าผ่านเลยนะ แล้วก็นี่คือสัญลักษณ์ของ ตัว แบรนด์เขานะ Super Safe นี่ตัดเล็บแบบ Roll Finger นี่ครับ มา ขอลองใส่เลยแล้วกันผมใส่เบอร์ 10 นะ แน่นกระชับดู ใส่ให้ดู ก่อนจะเอาไปทดลองลงสนามจริงนะครับ ก็ผมก็จะมารีวิวก่อนดูครับสายรัด2รอบ นี่ ดู นี่ครับ กระชับดูเสียง อ๋อถ้าเสียงอย่างนี้นี่คือโฟมเขาดีจริงๆครับโฟม4 มิลนะครับ ดูครับยี่ห้อ Super Safe ยี่ห้อของคนไทย การตัดเย็บดู การตัดเย็บทุกอย่าง คือเป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่ผม อยากจะแนะนำแต่ก่อนจะ confirm ว่า มันดีขนาดไหนแต่ผมมั่นใจว่าถ้าระดับไทยลีกใช้เนี่ย มันดีอยู่แล้วแต่ ขอไป ลองทดสอบกันก่อนว่า มันเป็นยังไงนะนี่ครับการตัดเย็บเขาดีมากสายรัดข้างล่าง2รอบดีมาก ยางยืดข้างนี้ข้างในดีมากครับ คือดูแล้วทนทานครับ Super Safe Sport เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ คือตอนนี้ผมอยากจะเน้นแบรนด์ไทยนะเดี๋ยวผมจะเน้นแบรนด์ไทยไปเรื่อยๆนี่ครับ ดีมากครับ ผมบอกเลยยังไงก็เดี๋ยวผมจะไปใช้งานจริง แล้วจะมารีวิวบอกทุกคนหลังจากการใช้งานจริงนะครับยังไงก็ สักครู่เดี๋ยวผมกลับมา เอาละครับทุกคนก็กลับมาพบกับผมและอยู่ในช่อง Neauf Neauf Channel นะครับนี่ผมไป ทดลองถุงมือ Super Safe ตัวนี้มาเรียบร้อย ลงสนามเรียบร้อย เดี๋ยวให้ดู เฮ้ย นี่ครับ ถุงมือ หลังจากลงสนาม มีถลอกนิดหน่อย นะหลังจากรับบอล ถามว่า กระชับไหมกระชับมากดีไหมดี ดี ในราคา 1,490 บาทถือว่า ผ่านเลยนะ ดูจาก ผมซื้อสีขาวมานะขาวแบบ ผมชอบสีขาวไง คือดูจาก การออกแบบการดีไซน์ทุกอย่างเนี่ย ผมให้เลย 1,490 บาทคุ้มมากคุ้มราคามากถ้าอยู่ในเรทกลางๆที่ ทุกคนจับต้องได้แน่นอนไม่ว่าจะเป็นระดับ U8 U10 U15 ผมพูดเลยว่าแน่นอน ผมมั่นใจว่า ออกศึกเล่นลีกเดินสายผมยกให้อีกหนึ่งตัวอีกหนึ่งแบรนด์กับ Super Safe Sport save ทั้งตัง save ทั้งบอลบอกให้กระชับใส่แน่น ข้อมือบีบแน่น การตัดเย็บดี ดูครับนี่ ใส่รัดสองรอบ คือผมถูกใจใส่รัดสองรอบเนี่ยครับ ไม่มี ดูการตัดเย็บ อันนี้ผมออกศึกมาแล้วนะดู เป็นการตัดเย็บที่ดีนะครับ โซนชกดีวันนี้ชกบอลด้วยดูยังดำอยู่เลย บอกให้เลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากแบรนด์นี้ แบรนด์ Super Safe นะ ก็ ไม่มีอะไรจะไปติเขาไม่มีเลยจริงๆ ทุกคนที่ใช้ก็คงคิดแบบเดียวกับผมว่ามันคุ้มค่าคุ้มราคากับคุณภาพที่ได้มานะตัวนี้ เป็น generation ที่ 3 แล้วของเขาอ๋อใช่ Super Contact 3 นะ generation ที่ 3 ของเขา โอเค ยังไงก็ถ้าใครชอบ หรือ อยากสั่งซื้อก็ติดต่อมาทาง Facebook ผมก็ได้นะ แล้วเดี๋ยวผมจะแนะนำให้ว่าผมซื้อจากไหนซื้อที่ใคร ถ้าใครชอบติดต่อมาทาง Facebook ผม เดี๋ยวผมจะขึ้น Facebook ไว้ให้ ตอนท้ายคลิปนะครับ ว่า Facebook ผมเฟซอะไร ถ้าใครชอบถุงมือ รุ่นไหนแบบไหนทักผมมาได้ เดี๋ยวผมติดต่อให้ซื้อให้ในราคาที่ คุณ ต้องถูกใจแน่นอน ยังไงก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ ยังไงก็กลับมาเจอกันในคลิปหน้าแน่นอน มีแน่นอนไม่รู้แหละว่าเป็นอะไรแต่มีแน่นอนครับ ยังไงก็สวัสดีครับ